สวัสดีครับ กระผมนายอิมรอนยิฟาเนประธานชมรมกตัญญูคลับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาอยู่กับค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและโครงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาสู่การพัฒนาชุมชนระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านเจาะเกาะหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาสครับ ซึ่งวันนี้นะครับกิจกรรมต่างๆนะครับประกอบด้วยกิจกรรมบรรยายอบรมและเสวนานะครับซึ่งแบ่งเป็นสามหัวข้อด้วยกันนะครับนั่นก็คือการบรรยายเสริมสร้างอุดมการณ์และจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดครับแล้วก็การบรรยายการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะครับและผลกระทบจากการเผยแพร่สื่อในสื่อสังคมออนไลน์และสุดท้ายนะครับอบรมเทคนิคการนำเสนอผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับและนอกจากนั้นนะครับเราได้ดำเนินการจัดกิจกรรมนะครับไปภายใต้นะครับแบ่งงานต่างๆในในค่ายนะครับทั้งหมดห้าโครงด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามีตัวแทนจากโครงต่างๆที่จะมาเล่า กิจกรรมต่างๆนะครับภายในโครงของตัวเองนะครับและที่สำคัญนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเรามีกิจกรรมนะครับที่เป็นกิจกรรมพหุวัฒนธรรมนะครับนำขนมร่วมรากนะครับมาร่วมรับประทานและจัดแสดงนะครับให้กับนักศึกษานะครับเยาวชนรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่นะครับว่าขนมนะครับที่อยู่กับเราเคียงคู่กับเรานะครับมายาวนานนะครับรวมทั้งกิจกรรมเพื่อสันติสุขชายแดนใต้นะครับนั่นก็คือการละหมาดฮายัตนะครับเพื่อขอพรจากพระองค์อัลลอฮ์นะครับให้พื้นที่ของเรานะครับมีความสลามัตมีความบารอกัตและก็ห่างไกลจากความรุนแรงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมการอ่านคุตบะห์นะครับในพื้นที่นะครับเป็นการนำเรื่องราวนะครับของการ ของเรื่องสันติสุขชายแดนใต้นะครับมาเผยแพร่ในช่วงของการละหมาดวันศุกร์หรือว่าการนาซีฮัตในช่วงของของคุตบะห์วันศุกร์นั่นเองครับซึ่ง อย่างที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับว่าเรามีห้าโครงเรามาพบกับโครงทั้งห้าโครงกันเลยครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านนะครับก็ผมนะครับนายประดิษฐ์ลำเล็บเป็นตัวแทนของเยาวชนกตัญญูคลับนะครับวันนี้ก็ได้มาจัดกิจกรรมนะครับค่ายตำบลบูกิตอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งโครงการที่ได้จัดในครั้งนี้เนี่ยมีหลากหลายภารกิจด้วยกันนะฮะอย่างในส่วนของผมเองที่เป็นเฮดหลักนะครับ ก็ได้รับผิดชอบในเรื่องของสัมพันธ์ชุมชนนะครับซึ่งจะเป็นการลงเยี่ยมชาวบ้านในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับเราก็จะเข้าไปให้กำลังใจเข้าไปเยี่ยมเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนในเรื่องของความยากลำบากของเขานะครับในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับซึ่งที่ไปเจอมาก็หลากหลายนะครับก็หลากหลายความลำบากหลากหลายหลากหลายรูปแบบเลยนะครับแล้วก็พบปะประชาชนในพื้นที่ด้วยอย่างเช่นประชาชนที่อยู่โดยรอบ ชุมชนนะครับก็มีการพูดคุยมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชนที่นี่นะครับของชาวบ้านที่นี่แล้วก็ได้พูดคุยกับน้องๆเยาวชนที่เป็นเด็กๆที่อยู่ที่นี่นะครับเป็นการพูดคุยเป็นการสานสัมพันธ์อันดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือการติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้ไฟส่องสว่างกับมัสยิดทั้งสามหลังนะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็วัดด้วยอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เราได้ได้เข้าไปติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อเพิ่มความสว่างแสงส่องสว่างให้กับพื้นที่นะครับทั้งนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าปิติยินดีมากๆนะครับอินชาอัลลอฮ์หลังจากนี้ไม่ว่าจะวันพรุ่งนี้หรืออีกกี่ปีข้างหน้าถ้าหากว่ามีโอกาสผมจะกลับมาอีกครั้งครับยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ สวัสดีครับ สสวัสดิการนะครับ มีหน้าที่ในการจัดเตรียมอาหาร ขนมว่าง แล้วก็มื้อดึกนะครับ มีการเตรียมน้ำ ชาเย็นนะครับ ชาชัก แล้วก็มีการ สอนทำอาหารนะครับให้แม่บ้าน มีทำข้าวซอยนะครับ แล้วก็ ข้าวหมกอาหรับนะครับ ข้าวมัสลาตี มีแม่บ้านจากโรงเรียนเจาะเกาะนะครับ มาช่วย จัดเตรียมข้าวนะครับ ของว่างแล้วก็ของมื้อดึกนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตานะคะ มาจากโครงสอนและสันทนาการค่ะ สอนและสันทนาการนะคะ ก็ได้มีกิจกรรมอย่างการสอนนะคะ เราก็ได้มีโอกาสไปสอนตาริกาให้กับน้องๆในแต่ละหมู่บ้านนะคะ อย่างก็คือไปให้ความรู้ ความรู้เพิ่มเติมอะไรกับน้องๆนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วนสันทนาการนะคะ ก็จะมีกิจกรรมสันทนาการช่วงค่ำกับเพื่อนๆในค่ายอะค่ะ ก็คือสร้างความบันเทิงสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เราเนี่ยมี กระชับความสัมพันธ์ให้รู้จักกันมากขึ้นนั่นเองค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับฝ่ายโครงสถานที่นะครับโดยงานฝ่ายโครงสถานที่จะมีงานหลักๆอยู่คือปรับสถานที่บริเวณรอบข้างแล้วก็ดูแลเรื่องอาคารที่พักแล้วก็สถานที่จัดพิธีการต่างๆนะครับโดยเราจะปรับภูมิทัศน์อย่างแรกก็คือเราจะเปลี่ยนธงต่างๆที่อยู่เห็นอยู่นี้นะครับปรับภูมิทัศน์อีกอย่างคือเราจะทาสีสนามแล้วก็ทาสีโกฟุตบอลแล้วก็แป้นบาสนะครับแล้วก็งานดูแลภายในอาคารก็คือเราจะเตรียมที่พักที่นอนให้กับพวกเราที่มาวันนี้แล้วก็เตรียมที่ในการจัดสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะสถานที่กินข้าวสถานที่จัดงานต่างๆครับโดยงานหลักๆเราจะมีอยู่ประมาณนี้ก็ทีมงานที่เรามาวันนี้คือจะมีจากไม่ว่าจะเป็นจากมอปัดมรย แล้วก็จะมีเด็กจากมนรด้วยพวกเราสิ่งที่พวกเราได้จากงานนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นทักษะการทาสีว่าการเตรียมงานต่างๆมีประมาณนี้ครับ
ครับผมเป็นตัวแทนของฝ่ายสร้างนะครับ งานหลักๆในค่ายอาสาในครั้งนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนนะครับในในส่วนของงานโครงสร้างนะครับงานสร้างส่วนที่หนึ่งก็จะมีทาสีรั้วโรงเรียนนะครับ แล้วก็งานที่สองก็จะเป็นเทพื้นซีเมนต์นะครับหน้าห้องละหมาดที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็สามก็คืองานเพ้นท์นะครับหน้าห้องห้องอนุบาลนะครับผมแล้วก็งานสุดท้ายงานที่สี่ก็คืองานทาสีศาลาไม้และศาลาปูนนะครับ ซึ่งในจำนวนน้องๆที่แบ่งงานเข้าโครงสร้างเนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเรามีงานที่มันมันเยอะนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบ คนนะครับจากน้องๆ แปดสิบ คนนะครับก็คือครึ่งต่อครึ่งที่อยู่ฝ่ายสร้างนะครับ เราจะแบ่ง แบ่งจำนวนของเด็กในแต่ละส่วนเนี่ยตามสัดส่วนของงานครับผมส่วนงานงานที่หนักที่สุดก็คืองานเทปูนนะครับใช้น้องๆเกือบ ยี่สิบ คนนะครับในการกวนปูนแล้วก็ผสมปูนเข้าไปนะครับน้องๆที่ได้เข้ามาในโครงสร้างนี้ก็คือจะเป็นน้องๆที่อาสาสมัครเข้ามานะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นน้องๆที่เรียนอยู่ในสาขาวิศวกรรมโยธาครับเพราะว่าเป็นสาขาด้านวิชาชีพเฉพาะทางของเขานะครับเขาก็สามารถที่จะนำเอาความรู้ทฤษฎีในห้องเรียนเนี่ยมาปรับใช้ในการปฏิบัติจริงในหน้างานครับผมน้องๆจากสาขาอื่นหรือว่าจากสาขาอื่นที่ที่เรียนมาคือเขาสามารถเข้ามาเรียนรู้งานที่เขาสนใจได้เหมือนกันครับผมงานโครงสร้างก็หลักๆมีเท่านี้ครับผม
นี้การดำเนินโครงการดังกล่าวได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการจัดโครงการในครั้งนี้ ได้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ผมพันเอกพรชัย ลิ่มพัฒนสิริ รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก